กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เอาชนะมายอร์กาไป 2-1 นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องน่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นเรื่องน่าสนใจหลาย ๆ เรื่องเลยเนาะไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราเอาชนะมายอร์กาไป 2-1 นะครับ ทีมพี่ๆเขาก็ได้เสมอกับราโยบาเยกาโนนะ 1-1 นะทำให้ทีมพี่ๆตอนนี้สะดุดนะ แล้วประเด็นอ่ะมันอยู่ที่ในแมตช์นั้นอ่ะลูกที่ขึ้นนำ 1-0 ของทีมพี่ๆเนี่ยมันเกิดมาจากจุดโทษ ซึ่งมันเป็นข้อถกเถียงกันว่ามันเป็นจุดโทษบลูทูธอะแล้วตรงเนี้ยก็นำไปสู่คือพอมาวันเนี้ยมีนักข่าวเขาก็ไปดักรอถามชาบี้อลอนโซนะถึงประเด็นเนี้ยโดยคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยถึงกับขำไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็พูดว่าผมรู้แล้วว่าคุณจะถามผมแบบนั้นก็เป็นอารมณ์ขันนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยคาดว่าคามาวิงก้านะครับจะได้ลงนัดต่อไปนะที่เจอกับเรอัลโซเซดัดคือได้ลงในช่วงครึ่งหลังฮะคิดว่าคามาวิงก้าเนี่ยจะกลับมาทันนะ คือสื่อเนี่ยเขาคาดการว่าจะมาในวันนั้นนะ ส่วนเอนดริกก็เหมือนกันเลยเอนดริกเนี่ยเขาใช้คำว่าเป้าหมายเดียวกันคือ same goal ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าเอนดริกได้ลงเนี่ยจะเฉิดฉายหรือเปล่าเนาะต่อไปก็เป็นเหมือนสเก็ตแล้วกันนะครับ ก็คือตีโบกูตัวเนาะคือตอนเนี้ยมันเหมือนอยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินั่นแหละ แล้วตีโบกูตัวเนี่ยเขาก็ได้ไปงานกลางปีนะ คืองานแข่งรถอะที่ดัตนะครับผม แล้วเขาก็ไปให้สัมภาษณ์นะ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อผมเกษียณในอีก 5-6 ปี ผมจะขึ้นรถและเหยียบคันเร่งให้สุดแรง โดยตีโบกูตัวเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ TC Racing นะครับ ก็คือเหมือนสำนักเนาะ แล้วทีเนี้ยคือเหมือนเขาก็สนใจในการที่จะลงแข่งกลางปีนะ หลังจากที่เขาแขวนสตาร์ทแล้วอ่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ พี่โยงของเราไม่น่าจะเป็นไปได้นะว่าแกชอบแข่งรถอ่ะแต่แกก็ชอบเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสัมภาษณ์ของคาบาคาวนะครับ ที่เขาไปให้สัมภาษณ์ของเอลอากัวโรนะครับผม โดยเขาพูดถึงหลายประเด็นเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงประเด็นที่กับเทนด้วยนะครับ โดยเขาตอบประเด็นกับเทนว่าการแข่งขันกับเทนนะหรอ ความจริงก็คือเขาเป็นคนดีมาก เขาปรับตัวเข้ากับเราได้ดีมาก เรามีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อโค้ชของเราอย่างแน่นอน ถือเป็นปัญหาที่ดี ผมคิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพการงานของผม คือช่วงที่มีการแข่งขันที่จริงจังอยู่เคียงข้างผมนะครับแล้วเขาก็พูดถึงวินนี่นะว่าวินนี่อยู่บนม้านั่งสำรองในเกมกับโอเบโดหรอ ลองมองในแง่ดีสิเขาลงสนามยิงประตูแอสซิสต์อีกวันเขาก็ยิงได้อีกแล้วด้วยคุณภาพและพรสวรรค์ของเขาแม้จะลงเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงเขาก็เด็ดขาดมากเราจะหมุนเวียนกันโค้ชคิดว่าเราทุกคนยังสดและพร้อมลงสนามนะครับแล้วก็มีเรื่องของโรดี้ด้วยนะก็คือเขาถูกถามเรื่องของโรดี้มาเรอัลมาดริดนะเขาก็ตอบว่าโรดี้มาเรอัลมาดริดหรอแน่นอนว่ามันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีการเปลี่ยนบรรยากาศคงไม่ทำให้เขาเสียหายหรอกพูดติดตลกนะแล้วเขาก็พูดถึงวิธีการของโค้ชนะครับด้วยโค้ชแต่ละคนมีวิธีการเป็นของตัวเองกับคาร์โลอันเชลอตติพวกเรามีอิสระมากกว่าแต่ชาบี้เข้มงวดและมีระเบียบวินัยมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดถึงการเล่นของแต่ละคนเลยนะก็สไตล์ไม่เหมือนกันเนาะแล้วเขาก็ยังพูดถึงเทรนต์อีกนิดนึงนะครับว่าเข้าใจได้เลยว่าทำไมเทรนต์ถึงเซ็นสัญญาผมอายุ32ปีและมีอาการเจ็บบ่อยๆเป็นเรื่องปกติผมคงไม่ได้อยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตหรอกกาลเวลาผ่านไปเราต้องดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นจบการสัมภาษณ์ของดานี่คาบาคาวนะครับก็เขาก็พูดถึงเทรนต์นะแล้วก็ตอบหลายๆเรื่องเลยต่อไปก็มีรายงานจากแหล่งข่าวภายในสโมสรนะครับคือเขารายงานเกี่ยวกับเทรนต์เนี่ยเขารายงานว่าการปรับตัวของเทรนต์กำลังดำเนินไปด้วยดีเขาปรับตัวเข้ากับทีมได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทรนต์นะก็คงจะดับข่าวที่เทรนต์ย้ายได้นะครับผมแล้วเรื่องต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องความน่าสนใจของดานี่เซบายอสอะไรกันอันนี้ผมก็ลืมพูดถึงเลยจริงๆแล้วเนี่ยดานี่คาบาคาวเนี่ยเขาก็พูดถึงเซบายอสด้วยนะคือเซบายอสเนี่ยยังไม่แน่นะครับที่จะได้ไปมาร์เซยเนาะคือเหมือนคาบาคาวเนี่ยเขาพูดประมาณว่าดีลเนี้ยก็คือดีลเซบายอสกับมาร์เซยเนี่ยอาจจะล่มนะครับเพราะสืบเนื่องมาจากคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาได้คุยกับเซบายอสนะครับก็คือเหมือนขอร้องให้อยู่ต่อนะเพราะว่าเขาคิดว่าเซบายอสเนี่ยเป็นคนที่เล่นที่เสียบอลยากอะแล้วก็ชอบการครองบอลทัศนคติของเซบายอสเมื่อลงมาเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องแบบเหนียวอะจะต้องไม่เสียบอลอะเวลาเห็นเซบายอสอะแล้วก็ชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็รับรู้ในเรื่องนี้ดีนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะเข้าไปขอร้องเซบายอสให้อยู่ต่อนะครับดังนั้นดีลนี้มันจึงล่มนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของคาบาคาวนะที่เขาเล่าออกมาซึ่งมันตรงกับข่าวที่ว่ายังไม่แน่ว่าเซบายอสเนี่ยจะไปนะครับเพราะว่าก็เป็นข่าวสืบเนื่องมาเลยว่าถ้าเกิดเซบายอสไปเนี่ยทีมเราเนี่ยก็จะมองหาผู้เล่นเยาวชนที่มีพรสวรรค์เข้ามาแทนที่เซบายอสนะครับผมตรงนี้ก็ยังไม่แน่ว่าอาจจะเป็นนิโก้ปาร์ตก็ได้นะในอนาคตข้างหน้าแล้วหลังจากที่เอาชนะมาได้แล้วเนี่ยคือพอผมตื่นมาแล้วผมเห็นทีมพี่ๆเขาเสมอเนี่ยผมก็รู้สึกสบายใจนะก็ขอให้พี่ๆเนี่ยรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ตลอดนะผมก็อยากให้ทีมผมปรับปรุงทีมพี่ๆนะเก่งมาเยอะแล้วก็อยากให้เขาแบบรักษาฟอร์มเสมอหรือแพ้อะไรเงี้ยก็ รักษาฟอร์มแบบนี้ไป ส่วนทีมเราก็มาช่วยร่วมลุ้นเอาใจช่วยกันนะครับผมให้คุณชายชาบีอลอนโซเนี่ยเขาปรับปรุงทีมเราเนี่ยได้แบบกลมกล่อมมากขึ้นนะแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรนะสำหรับนักเตะเพราะว่าเขาก็อาจจะพักเบรกทีมชาติเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแฟนๆทีมอื่นเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมส่วนแฟนๆชุดขาวยังเหมือนเดิมเลยเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะผมขอขอบคุณมากที่ยังสนับสนุนผมผมตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคิดถึงคิดถึงส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับพี่แต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ